สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิกัญญาโพนอก เลขที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศนียาพรเอติรัตนะค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีรนันท์ พรมสูงยาง เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชยา สุทธิวิเศษ เลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญรัตน์ ลันดา เลขที่ สี่สิบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริตาปัจจานีเลขที่ สี่สิบห้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรดาอุปพันธ์เลขที่ สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริวัลจักรพิมพ์
ดิฉันนางสาวอรวี จันทภา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอินทิราศรีนาม เลขที่ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ชื่อแบรนด์ชาร์เม่นะคะ มาจากภาษาฝรั่งเศสนะคะ ที่แปลว่าเสน่ห์อ่าลักษณะของแบรนด์เสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นแนวที่เน้นหนึ่งอ่าเสน่ห์และความน่าดึงดูดใจค่ะ เสื้อผ้าถูกออกแบบมาอ่าให้ผู้สวมใส่นะคะ ดูมีเสน่ห์น่ามองและมีความมั่นใจในตัวเองค่ะสองนะคะ ความสง่างามและความอ่อนหวานค่ะอ่าเน้นสไตล์ที่ดูสวยงามนะคะ ละเอียดอ่อน เพิ่มความอ่อนโยนของผู้หญิงค่ะสามนะคะ มีสไตล์ที่น่าจดจำค่ะอ่าเป็นเสื้อผ้าที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็อ่ามีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ดูโดดเด่นค่ะ แต่ยังคงความคลาสสิกไว้ค่ะสี่นะคะ ความมั่นใจค่ะ เป็นเสื้อผ้าที่ทำให้คนใส่นะคะ รู้สึกดีกับตัวเองค่ะ และกล้าที่จะแสดงออกถึงความเป็นตัวเองค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ เป็นแบรนด์ที่เอ่อทำให้ผู้หญิงนะคะดูสวย มีเสน่ห์ และมีความมั่นใจในแบบของตัวเอง
แนวคิดหลัก ลักษณะแบรนด์สไตล์มินิมอลชิคผสมผสานกับ feminine class เน้นความเรียบง่ายสะอาดตา cutting เนียบ มีกลิ่นอายความคลาสสิกของผู้หญิง เช่น เดรสทรงสวย กระโปรงพลิ้วไหว เสื้อบาร์ที่ดูดี โทนสี สีหลัก เบจ ครีม น้ำตาล เขียวมะ โทนสี สีหลัก เบจ ครีม น้ำตาล เขียวมะกอก ชมพูอ่อน ฟ้าอ่อน เหลืองนวล สีที่เน้นอาจจะมีสีสันสดใสแต่ไม่ฉูดฉาดในบางคอลเลกชัน เช่น แดงเบอร์กัน เขียว เขียวมรกต เนื้อผ้า ให้ความสำคัญกับคุณภาพและความสบายในการสวมใส่ เช่น ผ้าลินิน คอตตอนคุณภาพดี ผ้าเลยอนที่มีความทิ้งตัวสวยงาม ผ้าชีฟอง ผ้าซาตินสำหรับชุด ชุดออกงาน หรือผ้าทวิตเพื่อเสื้อสำหรับเสื้อคลุม ดีไซน์องค์ประกอบสำคัญ cutting เน้นความเนี้ยบพอดีตัวไม่รัดรูปจนเกินไป ทำให้ดูโปร่งสบาย แต่ยังมีความสุภาพ รายละเอียด ไม่เยอะแต่มีเอกลักษณ์ เช่น กระดุมสวยงาม ปกเสื้อดีไซน์เก๋ แขนเสื้อพอง หรือจับจีบเล็กๆ การใช้ลูกไม้เนื้อดีหรือการปักที่ละเอียดอ่อนในบางจุด การผูกโบว์เล็กๆ ที่คอหรือข้อมือ และพิมพ์ลายที่ดูคลาสสิกแต่ทันสมัย
ประเภทของสินค้านะคะ หนึ่ง เดรส เดรสทำงานทรง A หรือ straight ที่ดูสุภาพแต่มีดีไซน์ เดรสยาวสำหรับวันสบายๆ ที่ยังคงความพลิ้วไหวสง่างาม เดรสสำหรับออกงานกึ่งทางการที่เน้นความหรูหราแต่เรียบง่าย สอง เสื้อเบลาเชิ้ต เสื้อเบลาผ้าชีฟองหรือซาตินที่มี detail ที่ปกแขน เสื้อเชิ้ตคอตตอนคุณภาพดี ดีไซน์คลาสสิกที่ใส่ได้หลายโอกาส สาม กระโปรง กระโปรงทรงสอบหรือทรง A สำหรับทำงาน กระโปรงยาวพลิ้วไหวที่ใส่ได้ทั้งวันทำงานและวันหยุด สี่ กางเกง กางเกงสแล็กทรงสวย กางเกงขาบานหรือขาตรงที่ใส่สบายแต่ยังดูดี ห้า เสื้อคลุมแจ็คเก็ต เสื้อคลุมทรงเบลเซอร์ที่มี cutting เนี้ยบ คาร์ดิแกนผ้าเนื้อดี
ส่วนราคานะคะก็จะแบ่งเป็นอ่าตามประเภทของสินค้าค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเสื้อเบลาหรือว่าเสื้อเชิ้ตนะคะอ่าราคาโดยประมาณก็จะอยู่ที่ พัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทค่ะ เหตุผลก็คืออ่าเน้นผ้าคุณภาพดี เช่นผ้าซาติน ผ้าชีฟอง หรือว่าผ้าคอตตอนเนียบนะคะ เราจะ cutting ให้สวยงามและ detail งานก็จะเป็นอ่าปักหรือจีบค่ะ ประเภทที่สองนะคะก็จะเป็นกางเกงหรือว่ากระโปรงค่ะ ราคาโดยประมาณก็อยู่ที่ พัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทค่ะ เน้น cutting ที่เข้าทรงสวยงามค่ะ เนื้อผ้าทิ้งตัวดี หรือจะเป็นผ้าที่อ่าใช้ทำงานโดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าจะทำให้ใส่แล้วรู้สึกสบายค่ะ ประเภทที่สามนะคะก็จะเป็นอ่าเดรสใส่ทำงานหรือว่าเดรสลำลองค่ะ ราคาโดยประมาณนะคะก็จะอยู่ที่ พันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาทค่ะอ่าขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของดีไซน์ด้วยนะคะ และปริมาณผ้าที่ใช้ค่ะอ่าแต่จะสะท้อนความสง่างามตามชื่อแบรนด์อยู่ค่ะ ประเภทที่ สี่ นะคะก็จะเป็นอ่า blazer หรือว่าเสื้อคลุมค่ะ ราคาโดยประมาณนะคะก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทถึง สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ก็คือจะเน้น cutting ที่เนี้ยบแบบเสื้อสูทเลยค่ะอ่าแล้วก็จะมีโครงสร้างอ่าของเสื้อนะคะที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ประเภทที่ ห้า นะคะจะเป็นชุดออกงานกึ่งชุดทางการค่ะ ก็คือราคาโดยประมาณนะคะก็จะอยู่ที่ ห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะอ่าเน้นความหรูหราของอ่าวัสดุค่ะ จะมีลูกไม้อ่าหรือการตกแต่งเป็นพิเศษค่ะ ส่วนราคานะคะก็จะแบ่งเป็นอ่าตามประเภทของสินค้าค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเสื้อเบลาหรือว่าเสื้อเชิ้ตนะคะอ่าราคาโดยประมาณก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทค่ะ เหตุผลก็คืออ่าเน้นผ้าคุณภาพดี เช่นผ้าซาติน ผ้าชีฟอง หรือว่าผ้าคอตตอนเนียบนะคะ เราจะ cutting ให้สวยงามและ detail งานก็จะเป็นอ่าปากหรือจีบค่ะ ประเภทที่สองนะคะก็จะเป็นกางเกงหรือว่ากระโปรงค่ะ ราคาโดยประมาณก็อยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทค่ะ เน้น cutting ที่เข้าทรงสวยงามค่ะ เนื้อผ้าทิ้งตัวดี หรือจะเป็นผ้าที่ใช้ทำงานโดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าจะทำให้ใส่แล้วรู้สึกสบายค่ะ ประเภทที่สามนะคะก็จะเป็นอ่าเดรสใส่ทำงานหรือว่าเดรสลำลองค่ะ ราคาโดยประมาณนะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาทค่ะขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของดีไซน์ด้วยนะคะ และปริมาณผ้าที่ใช้ค่ะแต่จะสะท้อนความสง่างามตามชื่อแบรนด์อยู่ค่ะ ประเภทที่สี่นะคะก็จะเป็นอ่า blazer หรือว่าเสื้อคลุมค่ะ ราคาโดยประมาณนะคะก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทถึง สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ก็คือจะเน้น cutting ที่เนี้ยบแบบเสื้อสูทเลยค่ะอ่าแล้วก็จะมีโครงสร้างอ่าของเสื้อนะคะที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ประเภทที่ห้านะคะจะเป็นชุดออกงานกึ่งชุดทางการค่ะ ก็คือราคาโดยประมาณนะคะก็จะอยู่ที่ ห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะเน้นความหรูหราของวัสดุค่ะ จะมีลูกไม้หรือการตกแต่งเป็นพิเศษค่ะ
จากลักษณะแบรนด์ชาเม่ที่เน้นเสน่ห์ความสง่างาม คุณภาพของเนื้อผ้าและ cutting ที่เนี้ยบ โดยมีกลุ่มเป้าหมายหลักคือวัยทำงานที่ใส่ใจรสนิยม ทำให้แบรนด์นี้ควรจัดอยู่ในกลุ่มราคาปานกลางถึงสูง หรือที่เราเรียกกันว่า accessible luxury เพื่อสะท้อนคุณภาพและการวางตำแหน่งในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ช่วงราคาที่เหมาะสมและคาดการณ์ได้จะเป็นดังนี้ค่ะ สรุปภาพรวมด้านราคานะคะ แบรนด์ชาเม่ไม่ใช่เสื้อผ้า fast fashion ทั่วไป แต่เป็นแบรนด์ที่ลูกค้ามองว่าเป็นการลงทุนในเสื้อผ้า investment ที่สามารถใส่ได้นานและดูดีอยู่เสมอ ราคาไม่สูงมากหรืออยู่ในระดับกลางๆ กลุ่มลูกค้าเข้าถึงและจับต้องได้ เพื่อให้สามารถเข้าถึงง่ายกว่าแบรนด์หรูระดับโลก ราคานี้จะช่วยให้แบรนด์สามารถใช้วัสดุคุณภาพดี และยังคงความสง่างามตามสไตล์ชาเม่ไว้ได้ กลุ่มเป้าหมาย ผู้หญิงวัย ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพ รสนิยม และต้องการเสื้อผ้าที่สามารถสวมใส่ได้หลายโอกาส ดูดีอยู่เสมอโดยไม่จำเป็นต้องตามเทรนด์ แบรนด์ที่ใช้คำว่าเสน่ห์มักจะเหมาะกับกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับการแต่งตัวและบุคลิกภาพที่ดูดี ดังนั้นช่วงอายุหลักที่คาดการณ์ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี เป็นช่วงวัยทำงานที่ต้องการเสื้อผ้าที่ดูดี มีรสนิยม ความเป็นมืออาชีพ แต่ยังคงความทันสมัยและเสน่ห์ในตัว เป็นช่วงที่เริ่มลงทุนกับเสื้อผ้าคุณภาพดีเพื่อสร้างภาพลักษณ์ กลุ่มที่อาจขยับไปถึงวัยรุ่นตอนปลาย ยี่สิบ ต้นๆ ถึงวัยผู้ใหญ่ตอนปลาย ห้าสิบ กลางๆ ถ้าเสื้อผ้ามีความเรียบง่ายแต่มีสไตล์ timeless ก็สามารถดึงดูดกลุ่มผู้ใหญ่ตอนปลายได้ ถ้ามีคอลเลกชันที่ทันสมัย trendy ก็สามารถดึงดูดกลุ่มวัยรุ่นตอนปลายที่ต้องการเสื้อผ้าที่ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาได้
ช่องทางการจำหน่ายที่ดีควรสะท้อนภาพลักษณ์ของแบรนด์และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายวัยทำงานที่เน้นรสนิยมได้ หนึ่ง ช่องทางออนไลน์หลัก เว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ของตัวเอง เป็นช่องทางหลักในการสร้างแบรนด์และนำเสนอคอลเลกชันด้วยภาพลักษณ์ที่สวยงามและหรูหรา อาจมีบริการพิเศษ เช่น การวัดขนาดเสมือนจริง หรือบริการสั่งตัดสำหรับลูกค้าพิเศษ โซเชียลมีเดีย เช่น Instagram Facebook ใช้สำหรับการสร้างแรงบันดาลใจและเชื่อมต่อกับลูกค้า นำเสนอเนื้อหาที่เน้นเสน่ห์ที่ง่ายดายในชีวิตประจำวัน เน้นการถ่ายภาพสไตล์ lookbook การแต่งตัวตามโอกาส อาจใช้แพลตฟอร์มอย่าง TikTok หรือ YouTube ในการนำเสนอวิดีโอสั้นๆ ที่อาจจะให้เห็นในความพลิ้วไหวของเนื้อผ้า และ cutting ขณะที่สวมใส่ Marketplace ชั้นนำ นำเข้าวางจำหน่ายในแพลตฟอร์มที่เน้นคุณภาพและความน่าเชื่อถือ เช่น Lazada TikTok Shop
สอง ช่องทางหน้าร้าน ร้านบูติกในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ เป็นช่องทางสำคัญที่สุดในการสร้างความน่าเชื่อถือและให้ลูกค้าได้สัมผัสคุณภาพของเนื้อผ้าและ cutting ควรเลือกทำเลในห้างที่เป็นที่รู้จักและมีกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง อย่างเช่น โซนแฟชั่นในห้างกลางเมือง ร้านค้า Stay Alone ในย่านธุรกิจไลฟ์สไตล์ การเปิดร้านเดี่ยวในย่านที่คนทำงานหรือผู้ที่เน้นรสนิยมใช้ชีวิตอยู่เพื่อสร้างประสบการณ์การช้อปปิ้งเป็นส่วนตัวและความหรูหรา ร้านขายแบบ pop-up เป็นร้านชั่วคราวตามงานอีเวนต์แฟชั่น งานแสดงสินค้าหรูหราหรือห้างใหม่ๆ เพื่อทดลองตลาดและสร้างกระแสในช่วงเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ สาม ช่องทางพิเศษ บริการผู้ช่วยช็อปส่วนตัว นำเสนอทางเลือกในการให้พนักงานขายช่วยแนะนำและจัดชุดเสื้อผ้าให้ลูกค้า วี ไอ พี หรือลูกค้าขององค์กร การขายผ่านตัวแทนจำหน่าย พันธมิตร การขายสินค้าผ่านร้านมัลติแบรนด์ที่คัดเลือกมาอย่างดี และมีไลฟ์สไตล์ของร้านที่เข้ากับภาพลักษณ์ของชาเม่
สัญญาการจัดตั้งบริษัททำที่ ห้าสิบเอ็ด ถนนบรมราชชนนี แขวงบางบำหรุ เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร ณ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด สัญญาฉบับนี้จัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งบริษัทหรือบริษัทว่าโดยมีผู้เข้าร่วมจัดตั้งบริษัทจำกัด ดังมีรายชื่อ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางสาวธัญรัตน์ ลันดา สอง นางสาวทัศนียพร เอ ติรัตนา สาม นางสาวพีรดา อุปพันธ์ สี่ นางสาวปาริตา ปัจจาเน ห้า นางสาวอรวี จันทภา หก นางสาวจีรนันท์ พรมสูงยาง เจ็ด นางสาวศศิกัญญา โพนอก แปด นางสาวอินทิรา ศรีนาม เก้า นางสาวณัชยา สุทธิวิเศษ สิบ นางสาวสิริวรรณ จักรพิมพ์ ผู้ก่อตั้งได้มีข้อตกลงระหว่างกันดังต่อไปนี้ หนึ่ง วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งบริษัท คู่สัญญาตกลงเข้ากันเพื่อร่วมลงทุนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบธุรกิจจำหน่ายสินค้า เช่น เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องแต่งกายต่างๆ รวมถึงการนำเข้าและการส่งออก สอง การลงทุน คู่สัญญาตกลงแบ่งทุนออกเป็นหุ้น ในราคาหุ้นละ หนึ่งร้อย บาท จำนวนหุ้นรวม สองหมื่น หุ้นรวมเป็นเงินเงินลงทุนทั้งสิ้น เท่ากับ สองแสน บาท โดยให้ผู้ก่อตั้งเป็นผู้ซื้อหุ้นดังกล่าว ข้อ สาม การประชุมจัดตั้งบริษัท ผู้ก่อตั้งทั้งหลาย ตกลงที่จะจัดตั้งประชุมเพื่อจัดตั้งบริษัทภายใน สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด วันนับแต่วันทำสัญญานี้ เพื่อทำความตกลงตั้งข้อบังคับของบริษัทเลือกตั้งกรรมการกำหนดจำนวนหุ้นบุริมสิทธิกำหนดจำนวนหุ้นสามัญ ข้อ สี่ การจัดการบริษัท เมื่อได้มีการเลือกตั้งและจัดตั้งกรรมการเรียบร้อยแล้ว ให้อำนาจหน้าที่ในการจัดบริษัทเป็นอำนาจหน้าที่ของกรรมการที่ได้รับการเลือกตั้งนั้น รวมทั้งการเรียกเก็บเงินค่าหุ้นที่ผู้ซื้อหุ้นยังมิได้ชำระตามข้อที่สองด้วย ข้อ ห้า ข้อตกลงอื่นๆ ในการดำเนินการจดทะเบียนบริษัทนั้น ทำเป็นหน้าที่ของกรรมการบริษัทที่ต้องดำเนินการจัดตั้งบริษัทตามกฎหมาย ภายใน สาม เดือนนับแต่วันที่ประชุมตั้งบริษัท หากกรรมการมิได้ดำเนินการดังกล่าว ให้กรรมการเป็นผู้รับผิดในค่าใช้จ่ายที่ได้จัดการไปแล้วในการดำเนินการเพื่อจัดตั้งบริษัท การส่วนตัวร่วมกัน
ในส่วนหัวข้อการขอจดทะเบียนบริษัท การจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะช่วยให้ธุรกิจของเราน่าเชื่อถือขึ้น และมีสิทธิประโยชน์เข้าถึงกฎหมายและภาษีได้อย่างครบถ้วน มีขั้นตอนหลักๆดังนี้ การจองชื่อนิติบุคคลโดยชื่อบริษัทไม่ซ้ำกับผู้อื่น การจัดทำเอกสารจัดตั้ง การยื่นจดทะเบียน ยื่นเอกสารทั้งหมดต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การจดทะเบียนเป็นไปอย่างรวดเร็วและราบรื่น สิ่งสำคัญคือความถูกต้องของเอกสารและการเตรียมข้อมูลของผู้ถือหุ้นและวัตถุประสงค์ของบริษัท ในส่วนของหนังสือรับรองนะคะ จะมีรายชื่อสมาชิกทั้งหมด สิบ ท่านอยู่ในหน้านี้ หนังสือรับรองคือเอกสารที่ออกโดยหน่วยงานราชการหรือนิติบุคคล เพื่อยืนยันข้อมูลสถานะหรือความจริงบางประการ อย่างเป็นทางการ
แบบบอจสองหรือหนังสือบริคณห์สนธิ ในแบบบอจสองนี้เราใช้ระบุข้อมูลพื้นฐานของบริษัท ได้แก่ ชื่อ วัตถุประสงค์ ที่ตั้งบริษัท ทุนจดทะเบียน และรายชื่อผู้ถือหุ้น โดยทุกคนที่เป็นผู้ร่วมก่อการ ต้องเซ็นยืนยันเพื่อแสดงความยินยอมในการก่อตั้งบริษัทอย่างเป็นทางการค่ะ คำรับรองลายมือชื่อของพยาน ในส่วนนี้เป็นคำรับรองของพยานเพื่อยืนยันว่าผู้ถือหุ้นทุกคนได้เซ็นต่อหน้าพยานจริงๆ เพื่อให้การจดทะเบียนมีความถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
แบบบอจสองคำรับรองลายมือชื่อของพยาน ของนางสาวลิซซี่ดวงดี อายุ สามสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งทับหนึ่ง ถนนสุขุมวิท ตำบลสวนหลวง อำเภอสวนหลวง จังหวัดกรุงเทพมหานคร และนางสาวมีใจใจดี อายุ สามสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสาม ถนนจันทร์ ตำบลบางโพงพาง อำเภอยานนาวา จังหวัดกรุงเทพมหานคร ขอรับรองว่าผู้เริ่มก่อการตั้งบริษัทนี้ทุกคน ได้ลงลายมือชื่อต่อหน้าข้าพเจ้า และข้าพเจ้ายินยอมให้นายทะเบียนตรวจสอบความถูกต้อง และเปิดเผยข้อมูลที่ได้ระบุไว้ในรายการจดทะเบียนนี้ เพื่อใช้ประโยชน์ทางราชการ ลงลายมือชื่อนางสาวลิซซี่ดวงดี และนางสาวมีใจใจดี เป็นพยาน ลงลายมือชื่อนางสาวธัญรัตน์ลันดา เป็นผู้เริ่มก่อการ หรือกรรมการผู้ขอจดทะเบียน หน้าสองของจำนวนสองหน้า บริษัทชาเม่จำกัด แบบวรายละเอียดวัตถุที่ประสงค์ของบริษัทชาเม่จำกัด วัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วนนี้มี เจ็ด ข้อดังนี้ หนึ่ง ซื้อ จัดหา รับเช่า เช่าซื้อ ถือกรรมสิทธิ์ ครอบครอง ปรับปรุง ใช้ และจัดการโดยการอื่น ซึ่งทรัพย์สินใดๆ ตลอดจนดอกผลของทรัพย์สินนั้น สอง ขาย โอน จำนอง จำนำ แลกเปลี่ยน และจำหน่ายทรัพย์สินโดยประการอื่น สาม เป็นนายหน้า ตัวแทน ตัวแทนค้าต่างในกิจการ และธุรกิจทุกประเภท เว้นแต่ในธุรกิจประกันภัย การหาสมาชิกในสมาคม และการค้าหลักทรัพย์ สี่ กู้ยืมเงิน เบิกเงินเกินบัญชีจากธนาคาร นิติบุคคล หรือสถาบันการเงินอื่น และให้กู้ยืมเงิน หรือให้เครดิตด้วยวิธีอื่น โดยจะมีหลักประกันหรือไม่ก็ตาม รวมทั้งการรับ ออก โอน และสลักหลังตั๋วเงิน หรือตราสารที่เปลี่ยนมือได้อย่างอื่น เว้นแต่ในธุรกิจธนาคาร ธุรกิจเงินทุน และธุรกิจเครดิตฟองซิเย ห้า ผลิตเสื้อผ้าและส่งออกเสื้อผ้าไปจำหน่ายต่างประเทศ หก ผลิตและขายส่งออกหน้ากากอนามัย เจ็ด ทำการประมูลเพื่อรับจ้างทำของตามวัตถุดิบที่ประสงค์ทั้งหมดให้แก่ส่วนราชการ องค์การของรัฐ ลงลายมือชื่อนางสาวธัญรัตน์ลันดา หุ้นส่วนผู้จัดการ หรือกรรมการผู้ขอจดทะเบียน หน้าหนึ่งของจำนวนหนึ่งหน้า
แบบบอจสามหรือรายการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท แบบบอจสามใช้สำหรับแสดงข้อมูลการจัดตั้งบริษัทอย่างเป็นทางการ เช่น ทุนจดทะเบียน จำนวนหุ้น ที่ตั้งสำนักงานใหญ่ รวมถึงเว็บไซต์หรืออีเมลติดต่อบริษัท ซึ่งกรรมการต้องเซ็นยืนยันความถูกต้องค่ะ ต่อมาแบบกหรือกรรมการเข้าใหม่ แบบกเป็นแบบที่ใช้แจ้งรายชื่อกรรมการบริษัทต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า โดยกรรมการทุกคนต้องเซ็นชื่อยืนยันตัวตนเพื่อให้ข้อมูลเข้าสู่ระบบทะเบียนนิติบุคคลค่ะ
Clear Data รายงานการประชุมตั้งบริษัท บริษัทชาเม่จำกัด ประชุมเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด ถนนบรมราชชนนี แขวง บางบำหรู เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ มีผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะมาประชุม สิบ คน นับจำนวนหุ้นได้ สองหมื่น หุ้น ครบเป็นองค์ประชุมโดยนางสาวธัญญารัตน์ ลันดา เป็นประธานที่ประชุมและเริ่มประชุมตามระเบียบวาระดังต่อไปนี้ หนึ่ง รับรองบัญชีรายชื่อฐานะและสำนักของผู้เช่าซื้อหุ้น พร้อมทั้งจำนวนหุ้นซึ่งต่างคนได้ลงชื่อซื้อไว้ ประธานได้เสนอบัญชีรายชื่อ ฐานะ และสำนักของผู้เช่าซื้อหุ้นของบริษัท และจำนวนหุ้นซึ่งต่างคนได้ลงชื่อซื้อไว้ให้ที่ประชุมพิจารณา ที่ประชุมตรวจสอบแล้วเห็นว่าถูกต้อง จึงลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ถือเป็นบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทได้ต่อไป สอง พิจารณาตั้งข้อบังคับคดีของบริษัท ประธานได้เสนอให้ที่ประชุมพิจารณาข้อบังคับของบริษัท ที่ประชุมได้พิจารณาลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ใช้ข้อบังคับที่ประธานเสนอเป็นข้อบังคับ สาม พิจารณาให้สัตยาบันแก่บรรดากิจการที่ผู้เริ่มก่อการตั้งบริษัทได้กระทำและค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นจำนวนที่ต้องจ่ายในการตั้งบริษัท ประธานแถลงว่าในการเตรียมการเพื่อตั้งบริษัทนี้ไม่มีผู้เริ่มก่อการผู้ใด กระทำอันเป็นการผูกพันบริษัท จึงไม่จำเป็นต้องให้สัตยาบันแต่ประการใด แต่มีค่าใช้จ่ายซึ่งจำเป็นต้องจ่ายในการตั้งบริษัท ซึ่งผู้เริ่มก่อการได้ทดลอง เงินส่วนตัวจ่ายไปเป็นจำนวน สามหมื่น บาท จึงขอให้ที่ประชุมพิจารณา ที่ประชุมได้พิจารณาแล้วลงมติเป็นเอกฉันท์ให้นำคำใช้จ่ายจำนวนดังกล่าวตามที่ประธานเสนอเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ สี่ พิจารณาเรื่องหุ้น ประธานได้เสนอให้ที่ประชุมพิจารณากำหนดชนิดและจำนวนหุ้นของบริษัท รวมทั้งการเรียกชำระค่าหุ้นในครั้งแรกด้วย ที่ประชุมได้พิจารณาแล้วลงมติเป็นเอกฉันท์กำหนดให้หุ้นของบริษัทชนิดเดียวเป็นหุ้นสามัญชนิดระบุชื่อที่ต้องใช้เงินเต็มจำนวนมูลค่า และเรียกชำระค่าหุ้นในครั้งแรกมีหุ้น ยี่สิบห้า บาท รวมเป็นที่เรียกให้ชำระค่าหุ้นในครั้งแรกนี้ทั้งหมด ห้าหมื่น บาท ลงลายมือชื่อนางสาวธัญญารัตน์ ลันดา เป็นกรรมการ ห้า พิจารณาเลือกตั้งกรรมการชุดแรกของบริษัท และกำหนดอำนาจกรรมการ ประธานได้เสนอให้ที่ประชุมพิจารณาเลือกตั้งกรรมการชุดแรกของบริษัท เพื่อบริหารกิจการของบริษัท และพิจารณากำหนดอำนาจกรรมการที่จะกระทำแทนบริษัทด้วย ที่ประชุมได้พิจารณาแล้วจึงลงมติเป็นเอกฉันท์กำหนดให้คณะกรรมการของบริษัทนี้มีจำนวนสองคน โดยเลือกตั้งผู้ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้เป็นกรรมการชุดแรกของบริษัทคือ นางสาวธัญญารัตน์ ลันดา และนางสาวทัศนียาพร เอติรัตนะ และได้ลงมติเป็นเอกฉันท์กำหนดอำนาจกรรมการของบริษัทดังนี้ คือจำนวนหรือชื่อกรรมการ ซึ่งจะลงชื่อเป็นสำคัญผูกพันบริษัทได้คือ นางสาวธัญญารัตน์ ลันดา ลงลายมือชื่อร่วมกับนางสาวทัศนียาพร เอติรัตนะ หก พิจารณาเลือกตั้งผู้สอบบัญชีและกำหนดค่าสินจ้าง ประธานได้เสนอให้ที่ประชุมพิจารณา เลือกตั้งผู้สอบบัญชีของบริษัท รวมทั้งกำหนดค่าสินจ้างด้วย ที่ประชุมได้พิจารณาแล้วจึงลงมติเป็นเอกฉันท์เลือกตั้ง นางนกน้อยโผบิน ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเลขที่ ห้าหกแปดแปด เป็นผู้สอบบัญชีของบริษัท โดยกำหนดค่าสินจ้างให้ปีละ สามหมื่น บาท เจ็ด เรื่องอื่นๆ ถ้ามี ไม่มีผู้ใดเสนอเรื่องใดเข้าพิจารณา ปิดประชุมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ลงลายมือชื่อนางสาวธัญญารัตน์ ลันดา ประธานที่ประชุม ลงลายมือชื่อนางสาวธัญญารัตน์ ลันดา เป็นประธานที่ประชุม รับรองว่าถูกต้อง เซ็นรับรองว่าถูกต้อง โดยนางสาวธัญรัตน์ ลันดา กรรมการ รับรองว่าถูกต้อง เซ็นรับรองว่าถูกต้อง โดยนางสาวธัญรัตน์ ลันดา เป็นกรรมการ
ข้อบังคับของบริษัทจำกัดนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด หมวด หมวด หนึ่ง บททั่วไป หมวด สอง หุ้นและผู้ถือหุ้น หมวด สาม กรรมการ หมวด สี่ การประชุมผู้ถือหุ้น หมวด ห้า งบดุล หมวด หก เงินปันผลและเงินสำรอง หมวด เจ็ด ผู้ชำระบัญชีค่ะ
และนี่คือแผนที่แสดงที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ และสถานที่สำคัญของบริเวณใกล้เคียงโดยสังเขป ห้างหุ้นส่วนบริษัท ชาร์เม่ จำกัด นางธัญรัตน์ กรรมการผู้ขอจดทะเบียน